ส่วนอีกหนึ่งข่าวใหญ่เรากำลังตามกันต่อครับหลังจากที่พ่อขับรถกระบะป้ายแดงครับไปชนขอบทางด่วนจนลูกชายเนี่ยตกลงไปเสียชีวิตเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งครับ
อืม
เนี่ยครับคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ในรถนี่เป็นอีกมุมหนึ่งเลยนะคุณภรรยากรีดร้องด้วยความตกใจฮะถ้าสังเกตให้ดีคือคลิปนี้เนี่ยพ่อขับรถมาเลนขวาสุดเลยนะนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ฮะอยู่ในเลนขวาสุดเลยสักพักหนึ่งเริ่มมีอาการแล้วก็ขับมาเลนซ้ายสุดแบบนี้
เอนซ้ายเอนซ้ายอืม
อืม
ฮะในลักษณะทะแยง สี่สิบห้า องศา
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้
อืม
ในจังหวะที่ขับรถไปแล้วเบี่ยงมาจากขวาสุดมาซ้ายสุดเนี่ย
ค่ะ
อืม
หลายคนบอกว่าเกิดอะไรขึ้นตอนแรกเนี่ยพ่อให้ข้อมูลบอกว่าพวงมาลัยล็อก
ค่ะ
หรือเปล่าทำให้ไปพุ่งชนกับขอบทางด่วนแล้วลูกตกลงไป
ค่ะ
ค่ะ
ที่สุดแล้วปรากฏว่าทีมข่าวของเราเอาคลิปนี้ไปให้ผู้เชี่ยวชาญเลื่อนยานยนต์ครับอาจารย์พัฒนาเดชอาสาสรรพกิจเอาให้อาจารย์พัฒนาเดชดูอาจารย์บอกว่าหลังจากได้ดูคลิปแล้วบอกว่าไม่น่าจะเกิดจากพวงมาลัยล็อกเนื่องจากวิ่งมาทางตรงหากพวงมาลัยล็อกเนี่ยก็ต้องหักพวงมาลัยไม่ได้ประกอบกับช่วงที่วิ่งชนขอบทางด่วนนั้นมีการหักพวงมาลัยทันทีฟังเพิ่มเติมฮะ
ไม่น่าจะเกิดจากพวงมาลัยล็อกเหตุผลคือรถเขาวิ่งตรงๆอยู่เลนขวาสุด
ค่ะ
ถ้าพวงมาลัยล็อกมันก็น่าจะล็อกไปตรง
อืม
แต่นี่อยู่ๆมัน ปาดซ้ายเข้ามาเหมือนกับ หักพวงมาลัยแล้วก็กระแทกไอ้ ไอ้ไอ้ขอบทาง นะครับ
ค่ะ
หลังจากกระแทกขอบทางแล้วจะเห็นว่าเขายังบังคับ
อ่าเนี่ยครับก็เป็นมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์นะก็ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าเอ๊ะถ้าพวงมาลัยล็อกก็ควรจะไปทางตรงไหม
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่หักทะแยงมาในมุม สี่สิบห้า องศามาทางซ้ายสุดแบบนี้
ค่ะ แล้วก็มีคนที่ฟังคลิปซึ่งมันเป็นคลิปจากบันทึกจากกล้องในรถเนี่ย
ครับ
ก็รู้สึกว่าตอนที่ขับอยู่ไม่มีเสียงพูดคุยอะไรที่บอกถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นบนตัวรถเลย
ครับ
เหมือนก็พูดคุยกันมาปกติ
อ่า
คือมาร้องอีกทีก็คือรถมาผิดทิศทางก่อนจะตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของคุณแม่ที่เรียกหาโฟโต้โฟโต้นี่ก็คือลูกที่กระเด็นตกไปแล้ว
ครับ เนี่ยครับก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญครับที่หลายหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องเข้าไปตรวจสอบโดยเฉพาะคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านยานยนต์ครับ
อืม ค่ะ
ส่วนบรรยากาศเนี่ยฮะอย่างที่เห็นคือครอบครัวก็ไปทำพิธี เชิญดวงวิญญาณของลูกชายวัยหกขวบไปประกอบพิธีศาสนาที่ชลบุรีครับล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราคุณครินทร์ขมุตโยธินก็เดินทางไปที่วัดพันเสด็จในที่ศรีราชาตอนนี้เนี่ยตั้งสวดศพน้องอยู่ครับไปคุยกับคุณยายของน้องคุณยายก็อยู่ในการโศกเศร้าครับไปลูบหน้ารูปหลานชายที่ตั้งอยู่หน้าโลงศพคือคุณยายบอกว่าหายเจ็บแล้วนะลูกไม่เจ็บแล้วเดี๋ยวยายจะเป่าให้เพียงเพียงให้น้องหายเจ็บคือเป็นภาพที่บีบหัวใจญาติและครอบครัวที่อยู่ในศาลาด้วยคุณยายได้แต่นั่งร้องไห้เสียใจกับการจากไปของหลานชายพร้อมกับบอกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเร็วมากทุกคนในครอบครัวยังทำใจไม่ได้นะครับโดยเฉพาะแม่ของน้องเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาโ
โถ
ค่ะ
ทษตัวเองตลอดเวลา
ค่ะ ที่เขาสูญเสียค่ะ
จน คุณยายเนี่ยต้องเข้าไปปลอบบอกว่ายังมีลูกเล็กอีกคนนึงต้องดูแลเหตุการณ์เกิดขึ้นไปแล้วย้อนกลับมาไม่ได้หลังจากนี้ทุกคนต้องเดินหน้าครอบครัวยังให้กำลังใจซึ่งกันและกันฟังคุณยายเพิ่มเติมครับ
เขาทำบุญกับเราแค่นี้ มันมันเป็นกรรมเวรแต่ชาติปางก่อนของพวกเรา ที่ที่ที่มันถึงเป็นแบบนี้ เราไม่โทษใครหรอกลูกมันเราโทษเวรกรรมของพวกเรา พวกเราดูแลเขาไม่ดีลูกเขาจะไม่อยู่ด้วย ถ้าเราดูแลเขาดีเราเราจะไม่เสียใจขนาดนี้หรอก
ไม่เป็นไรครับคือมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วคุณแม่ เนาะ
มันทรมานจิตใจเนาะลูกเนาะ
นี่ฮะเข้าใจหัวอกคนเป็นยายคนเป็น
อืม
ค่ะ
แม่เนาะคือหลานจากไปอย่างไม่มีใครคิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขณะที่วันนี้ปู่ของน้องหกขวบครับก็บอกว่าน่าจะเกิดจากความผิดพลาดของอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวรถครับเพราะว่า
ค่ะ
ลูกชายเนี่ยขับรถมีความชำนาญมาเป็นสิบปีไม่เคยขับรถเร็วครับแล้วก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่าเอ๊ะมันน่าจะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปตรวจสอบครับส่วนพ่อกับแม่ของเด็กวันนี้ครับเดินทางไปที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะตรวจร่างกายพร้อมกับลูกชายคนเล็กวัยสามขวบทั้งครอบครัวยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ครับอยากจะให้รองานศพของลูกชายผ่านไปก่อนซึ่งพรุ่งนี้จะมีการฌาปนกิจศพครับส่วน
อืม
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ก็คือวันพฤหัสนี้พนักงานสอบสวนที่สภ.สำโรงใต้ครับก็จะเชิญผู้เชี่ยวชาญทั้งบริษัทรถยนต์ผู้เชี่ยวชาญด้านยนต์เข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมเพื่อจะไปตรวจสอบว่ารถคันนี้ทั้งที่ป้ายแดง
ค่ะ
อืม
เกิดอะไรกันแน่แล้วก็
อืม
ค่ะ
หาสาเหตุอุบัติเหตุเอาทุกมุมเอาทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งคลิปต่างๆรวมถึงพยานในเหตุการณ์เอามาสอบปากคำทั้งหมดเลย
ค่ะ แล้วก็หลักๆ ระหว่างนี้ไปถ้ามีเด็กเล็กๆ เดินทางบนรถใช้คาร์ซีทเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่ามีการเอาเรื่องนี้ไปเทียบกับกรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาที่เป็นรถเทสลาแล้วมีเด็ก สี่ ขวบกับ
อ่า
เก้าขวบตกไปเจ็ดสิบ
ครับ
เมตรนะคะ แต่ว่านั่งคาร์ซีทแล้วรอดชีวิต
อ่า ครับ
นะคะ
อืม
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้